ตอนที่160วางคาน เช้าวันต่อมาท้องนภายังมิทันสว่างหลินหรวนก็ได้ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อเก็บผักแล้วนำไปส่งให้แก่ร้านหม้อไฟขากลับนางพาพ่อครัวสองคนกลับมาด้วยเพื่อเตรียมอาหารสำหรับงานเลี้ยง พ่อครัวสองคนนี้หลินหรวนสั่งให้หลินฝูไปหามาทั้งพ่อครัวและวัตถุดิบรวมเป็นเงินทั้งหมด2 ตำลึง ทันทีที่พ่อครัวทั้งสองมาถึงพวกเขาก็เตรียมจุดเตาทันใด ครอบครัวของป้าโจกับพวกชาวบ้านที่อยากจะสานสัมพันธ์กับหลินหรวนต่างก็มาช่วยงานตั้งแต่เช้าตรู่บัดนี้ลานบ้านจึงเต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่านเสียงหัวเราะต่อกระซิกดังไปทั่วบริเวณ พวกเด็กๆในหมู่บ้านล้วนทราบว่าวันนี้เป็นวันวางคานบ้านของหลินหรวน ดังนั้นพวกเขาจึงพากันวิ่งเข้ามาที่ลานเพื่อรอทำพิธีวางคาน ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็นำของขวัญมามอบให้จากนั้นก็นั่งลงเพื่อรอชมพิธีวางคาน เมื่อเวลาผ่านไปชั่วครู่นายช่างโจก็ได้นำกลุ่มนายช่าง7 คนไปผูกเชือกคานหลักที่ติดกระดาษสีแดงเอาไว้จากนั้นก็ช่วยกันยกคานขึ้นไปบนหลังคา นายช่างโจกล่าวคำอวยพรพร้อมกับผายมือไปทางหลินหรวนเพื่อเชิญให้เจ้าบ้านขึ้นไปหว่านอั่งเปา หลินหรวนถือถุงใหญ่ที่เต็มไปด้วยอั่งเปาส่งให้หลินจงท่านพ่อท่านรีบขึ้นไปสิ หลินจงโบกมือปัดมิว่าจะเอ่ยเยี่ยงไรก็มิยอมขึ้นไปนี่คือบ้านของเจ้าหากข้าขึ้นไปคงมิเหมาะสมเท่าใดนัก บ้านหลังนี้เป็นหลินหรวนที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกหากเขาขึ้นไปจะมิถูกผู้อื่นครหาเยี่ยงนั้นหรืออีกทั้งบัดนี้หลินหรวนแยกครอบครัวออกไปแล้วเขายิ่งมิมีสิทธิ์ขึ้นไปทว่าในใจของเขารู้สึกมีความสุขมากยิ่งนักที่หลินหรวนอยากให้เขาขึ้นไป สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าในใจของนางยังคงเห็นค่าเขาอยู่ ในใจของลูกยังมีเขาอยู่ ดังนั้นเขาต้องมิทำให้นางเดือดร้อนอีก ทันใดนั้นก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านเอ่ยหยอกล้อออกมาว่าพ่ออารวนเหตุใดเจ้าถึงยังนิ่งอยู่อีกเล่าหรือว่าเจ้ากลัวความสูงกัน คำเอ่ยนี้เรียกเสียงหัวเราะได้มิน้อย หลินจงยืดอกขึ้นแล้วตอบกลับชาวบ้านผู้นั้นว่าบ้านหลังนี้อารวนลงแรงสร้างมันมาด้วยตนเองเป็นสมบัติส่วนตัวของนางแม้ว่าข้าจะเป็นบิดาแต่ก็มิอาจข้ามหน้าข้ามตาได้ดังนั้นเรื่องการวางคานนี้ให้นางเป็นคนทำเองจะดีกว่า เมื่อได้ยินเขาเอ่ยเช่นนั้นชาวบ้านจึงพากันพยักหน้าเห็นด้วยในทันใด พวกเขาต่างก็ทราบว่าที่บ้านสามตระกูลหลินมีวันนี้ได้ล้วนเป็นเพราะความสามารถของหลินหรวนทั้งสิ้นมิเช่นนั้นพวกเขายังต้องใช้ชีวิตแบบกัดก้อนเกลือกินด้วยความขมขื่นไหนเลยจะรุ่งเรืองได้อย่างทุกวันนี้ นายช่างโจเอ่ยเตือนอยู่บนหลังคาว่าเจ้าบ้านประเดี๋ยวจะพลาดเวลามงคลรีบขึ้นมาเถิด ชาวบ้านคนอื่นๆรีบเอ่ยสมทบทันใดอารวนรีบขึ้นไปเร็วเข้าพวกเด็กๆรอเก็บอั่งเปากันอยู่นะ สายตาของพวกเด็กๆต่างจ้องมองไปที่นางพี่อารวนรีบๆหน่อยสิ หลินซิ่วลากหลิวหยาเข้าไปปะปนกับเด็กเหล่านั้นทั้งยังโบกไม้โบกมือให้นางมิหยุดหลิงจงก็พยักเพิดให้นางรีบขึ้นไปเช่นกัน เมื่อหลินรวนเห็นดังนั้นนางจึงถือถุงไว้ในมือด้วยความมั่นใจแล้วก้าวขึ้นบันไดจนไปถึงด้านบนหลังคาอย่างราบรื่น นายช่างโจเริ่มกล่าวคำอวยพรอันเป็นมงคลอีกคราจากนั้นก็สั่งให้นายช่างวางคานลงในช่องว่างหลินรวนเริ่มนำอั่งเปาออกมาแล้วโปรยลงไปบนพื้น ภายในอั่งเปาบรรจุสิ่งของจำพวกลูกอมถั่วลิสงพุทราและเหรียญอีแปะเอาไว้ พวกเด็กๆต่างก็ร้องเสียงแหลมแล้วกรูกันเข้าไปอย่างตื่นเต้นพวกเขาแย่งกันเก็บถุงอั่งเปาบนพื้นอย่างบ้าคลั่ง ไอหยาข้าได้เหรียญอีแปะด้วยล่ะตั้ง2อีแปะเชียว เด็กคนหนึ่งตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้นทำให้เด็กคนอื่นๆหันไปมองเขาด้วยสายตาอิจฉา หลินรวนที่ยืนอยู่บนหลังคาเอ่ยออกมาด้วยรอยยิ้มว่าข้าเตรียมเหรียญอีแปะไว้2ตำลึงเหรียญอีแปะในอั่งเปาแต่ละถุงมีเท่ากันมากสุด10อีแปะทุกคนจะเก็บเท่าใดก็ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของตนเองแล้ว เมื่อสิ้นเสียงของนางแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนยังมาร่วมวงเก็บด้วย ดังนั้นบรรยากาศภายในบ้านเก่าจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอย่างมีความสุข หลินรวนใช้เวลาโปรยอั่งเปาอยู่บนหลังคาค่อนข้างนาน เมื่ออั่งเปาถุงสุดท้ายถูกโปรยลงไปในมือของชาวบ้านและเด็กๆต่างก็เต็มไปด้วยถุงอั่งเปา พวกเด็กๆยิ้มแย้มอย่างมีความสุขพวกเขาหอบกองอั่งเปาวิ่งไปนอกลานบ้านจากนั้นก็นั่งยองๆนับอั่งเปากันเป็นแถว ไอ้หยาถุงนี้ข้าได้3อีแปะ ข้าได้3อีแปะ ส่วนข้าได้10อีแปะ ไอ้หยาสุดยอดไปเลย หลินรวนเป็นห่วงหลินซิ่ว ดังนั้นนางจึงเดินออกมาดูเมื่อได้ยินเสียงอุทานของพวกเด็กๆจึงอดหัวเราะออกมามิได้ ความสุขของเด็กๆก็ง่ายดายเช่นนี้แหละเงินเพียงมิกี่อีแปะก็ทำให้พวกเขามีความสุขทั้งวันได้แล้ว เพียงมินานในลานบ้านก็เริ่มมีกลิ่นหอมลอยออกมากลิ่นหอมนี้ดึงดูดพวกเด็กๆได้เป็นอย่างดี เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงยามอู่พวกเขาถึงเริ่มตั้งโต๊ะ ครานี้หลินหรวนตั้งใจจะจัดอย่างยิ่งใหญ่ ดังนั้นนางจึงจัดเตรียมอาหารเรียกน้ำย่อย4อย่างผัด4อย่างทอด4อย่างนึ่ง4อย่างและตุ๋น4อย่างรวมทั้งสิ้น20รายการหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างก็มีอย่างครบครัน พวกชาวบ้านย่อมมิเคยกินอาหารงานเลี้ยงระดับสูงเช่นนี้ปกติแล้วเวลาบ้านของผู้ใดมีงานมงคลมักจะมีอาหารเพียง12อย่างเท่านั้นทั้งยังเป็นจานเนื้อครึ่งหนึ่งจานผักอีกครึ่งหนึ่ง หลินหรวนพิจารณาแล้วว่าพวกชาวบ้านมีกำลังกินมาก ดังนั้นนางจึงกำชับพ่อครัวเป็นพิเศษว่าทุกจานต้องมีปริมาณที่เพียงพอพ่อครัวทั้งสองคนเป็นคนซื่อตรงพวกเขาเติมให้ทุกจานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย วันนี้นอกจากเมนูผัก2จานแล้วที่เหลือล้วนเป็นจานเนื้อทั้งสิ้นรสชาติก็ยอดเยี่ยมมากเช่นกันพวกเขาแทบจะมิยอมวางตะเกียบลงทั้งยังเอ่ยปากชมกันมิหยุด งานเลี้ยงดำเนินไปจนถึงยามเว้ย หลินรวนแบ่งอาหารที่เหลือให้ชาวบ้านอย่างใจกล้าง นางมิได้รังเกียจที่จะกินของเหลือทว่าชาวบ้านเหล่านั้นต่างก็ขาดแคลน ดังนั้นนางจึงใช้อาหารที่เหลือเหล่านี้สร้างความสัมพันธ์อันดีกับพวกเขาซึ่งมิเลวเลย การกินอาหารเหลือมิใช่เรื่องน่าอับอายโดยทั่วไปแล้วหากได้รับอาหารเหลือจากเจ้าบ้านนั่นแสดงว่าทั้งสองครอบครัวมีความสนิทสนมต่อกัน ดังนั้นพวกชาวบ้านจึงเอ่ยขอบคุณหลินรวนอย่างจริงใจหลังจากช่วยหลินรวนทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาจึงแยกย้ายกันกลับบ้าน เมื่อชาวบ้านกลับไปแล้วหลินรวนจึงทำการจ่ายเงินให้แก่พ่อครัวในที่สุดวิธีวางคานก็สิ้นสุดลง บัดนี้หลินรวนจ้องมองไปยังคานบ้านที่ติดกระดาษสีแดงเอาไว้ทันใดนั้นมุมปากก็เผยรอยยิ้มออกมา ใกล้จะเสร็จแล้วสินะ หลังจากวางคานบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเริ่มมุงกระเบื้อง นายช่างโจทำงานอย่างรวดเร็วเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็สามารถมุงกระเบื้องจนเสร็จแล้ว ดังนั้นส่วนหลักๆของบ้านจึงนับว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วที่เหลือก็แค่ขัดเกลาภายนอกบ้านอย่างละเอียดเท่านั้น ในทุกวันหลินหรวนต้องเดินทางไปกลับระหว่างหมู่บ้านตระกูลหลินและตัวเมือง กิจการของร้านเป็ดย่างและร้านหม้อไฟค่อยๆเข้าที่เข้าทางร้านทั้งสองมีลูกค้ามาใช้บริการทุกวันมิขาดสายในแต่ละวันทั้งสองร้านทำรายได้เกือบ40ตำลึง ผลไม้ของหอจุ้ยเซียนหลินหรวนก็ยังคงส่งอย่างต่อเนื่อง บัดนี้อากาศเย็นลงแล้วหอจุ้ยเซียนจึงให้ราคาค่อนข้างสูง ในหนึ่งวันนางจะได้เงิน 2-3 ตำลึง ดังนั้นในหนึ่งเดือนก็เป็นเงินหลายสิบตำลึงเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว 2-3 เดือนเลยทีเดียว มิว่าขายุงจะเล็กเพียงใดทว่าเนื้อก็คือเนื้อหลินหรวนมิเคยดูถูกเงินแม้แต่อีแปะเดียว เป็นเพราะผลไม้ของหลินหรวนกิจการของหอจุ้ยเซียนถึงได้มั่นคงจนถึงทุกวันนี้ในทุกๆวันต่างก็มีลูกค้าเก่าแวะเวียนมาอุดหนุนอยู่มิน้อย